อือเสร็จ อย่าบัง อย่าบัง อย่าบ้าเอ้ย เออ เสร็จ ฮิว เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Gamer ผมอยู่ในเกม Garena Delta Force นะครับ แหม เกม Garena นะครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าจาก Garena มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นถุงนิ้ว นะครับสำหรับเล่นเกมนะครับ สกินลาย Garena สวยงามมากนะครับ ในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ผมก็ใส่ถุงมือตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหื่อที่นิ้วชอบไหล นะครับถ้าใส่ถุงนิ้วก็จะเป็นการป้องกันเหื่อได้อย่างดีเลยนะครับ จะทำให้เล่นเกมได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครสนใจก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอเค เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า พร้อม ลุย ที่ ไม่ด่านนี้มันโล่งจังเลยอะ อาจจะมีศัตรู บุกมาก็ได้นะเฮ้ย มีไหมมีไหม ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเรามาผิดทาง ศัตรูอยู่ฝั่งนู้น อุ้ย ยิงไม่โดนเลยครับ เอาให้ตายต้องเอาให้ตาย ชูครับ มีไหมมีไหม ไม่มีไม่มี ทันเขาทันเขา เออเสร็จไปหนึ่ง ล้มไปแล้วเอ้ยลูก เออสอง เอาละสิ เขาอยู่นู่นในฐานอย่าบังดิ บังจริงโอ้เจ็บ ไม่ยิงโดนวะ อย่าขวาง อย่าขวางทาง โดนไหมเนี่ย ล้มไปดิ อืม กระสุนจะหมดแล้ว แป๊บนะฮะ ชุบเติมกระสุน พยายาม โอ้โห เจ็บเจ็บ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนรอ รอนะ
Doctor is here.
ไปช่วย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ผมทำระเบิดควันนี่เพื่อ เพื่อนจะได้ปลอดภัยไง อุ้ย ไม่เอาของแบบนั้นมาเล่นหรอก หลบตั้งแต่เมื่อไหร่ โดนไปดิ
Allied troops launching an assault on objective Charlie two.
กระสุนหมดเห รอ ชีพ หาย เติมก่อน เติมแป๊บ เราเล่นเล่นเยอะเราเล่นเยอะ เราเล่นไว้เยอะ กระสุนก็เลยหมดเร็วหน่อย อย่าขวาง ถอยก่อนนะ ถอยแล้วครับถอยแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ อะไรมาแล้วเหรอ อย่าบังอย่าบังกู อย่าบังอือเสร็จ อย่าบังอย่าบัง อย่าบ้าเอ้ย เออเสร็จ ฮิว
Bite the bullet, you'll be fine.
ยังไม่ตายเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยบอกเลย หมายถึงในด่านนี้นะ แต่เป็นไฟเป็นไฟไม่ใช่ เจ็บ บ้า เจ็บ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  หลังมีสอง ระวัง ดีๆเด้อ จะล้มอีก กระสุนเฉียดหน้าไปเลย เฮ้ยระเบิด หลังก็มา หลัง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  รู้สึกเหมือนมีอะไรยิงเข้ามาข้างหลัง เห็นชัดเลย เห็นชัดเลย นี่ลงไปซะ กระสุนจะหมดอีกแล้วเฮ้ย ผมพยายามเซฟชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด เราจะต้องไม่ตาย เฮ้ย
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
ยิงไม่ทัน
Objective Charlie two secured.
อืมตายไปซะเพื่อนกูฮิว
You're lucky to have me.
สวยครับ ทำตัวที่สุด จะโชว์ เฮ้ยนั่นเขา ไม่โชว์ที่ไหนแล้วกำลังโชว์อยู่นี่หว่า สุนจะหมดแล้วหน้า เฮ้ย อะไรมาเนี่ยอะไรไหนกันวะ เออ นี่ทีมเขาหมดเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทีมเราหายไปไหน ตายแล้ว ทีมเราก็อยู่ใกล้ๆนี่ตัว บุกป่าฝ่าดง ใครเป็นใครงงใครเป็นใคร ยิงไปก่อน ชืบ ฮิวฮิวฮิว เพื่อนล้มซ้ำชืบ สวย เพื่อนใจเย็นนะ ลุกแล้วเหรอ ลุกได้ไงวะ อ้อมอ้อม อ้อมด่วนเลย มันรู้ได้ไงว่าจะอ้อม แน่ มีดักทาง มันอ้อมอ้าวหลัง ไม่ใช่ลงทิศละ ลงทิศลงทาง ใครวะเมื่อกี้ทีมเขาดีกว่า ไม่ทีมเขา ไม่ทีมเรา บ้าเลยทีมเขา นี่นี่ทีมเขา นี่ก็ทีมเขา ทีมเขาหมดเลย ออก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 เจ็บวะ โอ๊ยใครยิงหลังเจ็บนะครับเออ อ้าว อ๋อ เข้าข้างหลังซะด้วยนะ ฮิวหน่อยครับใครว่าง ใครว่างฮิวหน่อย
Sustained heavy losses, but we must push forward.
นี่อาจจะมีก็ได้นี่ไงว่าเลย
Enemy objective marked.
โดนไปซะ
Regroup and take it down.
ว่าแล้วในรูนี้มันต้องมี รอบนั้นเห็นมันวิ่งวุ่นอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นประกายไฟ ส่องดูหน่อยดิ ไม่มีอะไรนี่นะ ไม่มีอ่ะ จริงดิ ไม่มีอะไรเลยเลย แปลกแฮะ ใครวะนั่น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  โดน
A big win.
เฮ้ย
Operation accomplished.
ชนะ
Solid day's work.
เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไปสิบเก้านาที ผมฆ่าไปได้ ยี่สิบเอ็ดตัว นะครับ สุดยอด โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับถุงมือ เล่นเกมไลกาลีน่านะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับสนใจไปสั่งซื้อกันได้ราคาไม่แพงแค่หลักสิบเองนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าถ้าผมว่างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับผม